ว่าทั้งสองคนจะมีความคิดตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวขออุปกรณ์เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมกัน เดี๋ยวอธิบายกติกาทั้งนนท์แล้วก็แอฟสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวด้าจะถามคำถาม และคำถามนี้ให้ทั้งสองคนคิดเลยว่า ถ้าเป็นเหตุการณ์สมมุตินะเป็นเหตุการณ์ อย่างเช่น ตื่นนอนมาพี่แอฟชอบใส่เสื้อสีอะไรสมมติสมมตินะ เออแล้วให้เขียน อะไรอย่างนี้หรือไม่ให้ดูค่ะ ไม่ให้ดูค่ะคุณแอฟ <laughs> พร้อมนะคะ แล้วแต่เลยคิดว่าให้แต่ละคนนะคะ ลองคิดดูว่าถ้าเหตุการณ์นี้ นนท์จะทำยังไง พี่แอฟจะทำยังไง ข้อแรกไปคำถามแรก ถ้าอีกฝ่ายงอน คุณจะมีวิธีง้อด้วยวิธีไหน สมมติสมมติพี่แอฟงอนจะมีวิธีง้อด้วยวิธีแบบไหน หรือถ้านนงอน แอฟจะมีวิธีง้อแบบไหน ไม่ก็ถนัดเหรอ แอฟบอกแอฟนิ่งแล้วแต่เลยแล้วแต่ เขียนเลยค่ะ ข้อแรกเราไม่รู้ว่าเขาคิดตรงกันหรือเปล่า ถ้างอนกันจะมีวิธีง้อแบบไหนนะคะ คิดว่าตรงไหม ตรงไหมไปตรงมีคนตะโกนบอกว่าไม่น่าตรงกัน ขออนุญาตดูนะคะนนนนเขียนแล้วลบนะนนเขียนแล้วลบ พร้อมยัง พร้อมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะหนึ่งสองสามแล้วค่อยโชว์นะ โอเค พร้อมแล้วคำตอบนี้ถ้าแต่ละฝ่ายงอนจะมีวิธีง้ออย่างไร เปิดเลยค่ะหนึ่งสองสามเปิดค่ะ คุยกัน แล้วของแอฟอะขอโทษค่ะ แอฟแอฟพูดตามนี้ได้ปะ
เหมือนจะเป็นประโยคแรก ๆ ที่เคยพูดกันด้วยแหละ
แล้วแล้วยาวอย่างนี้ไหมยาวอย่างนี้ไหมเดี๋ยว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 อยากเห็นแอฟพูดภาษาแบบขอโทษค่ะอย่างเงี้ย
แต่มันจะเป็นเสียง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 สามเนี่ย
เสียงสามเหรอ
ไม่
ไหน
ไม่ได้สองเลยเหรอ
อยากเห็นเสียงสามแอฟมากทำยังไงอะ
ค่ะ
ทำยังไงอะคะสอนสอนไหมคะ
ไม่ที่จำได้เพราะว่า อันนี้เราได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ จะเล่าเรื่องอะไร
เดทแรกก็ขอโทษเลยค่ะ
พูดจริงเหรอทำไมอะเพราะอะไร
อ๋อเอาเพราะว่าเอ่อพี่เล่าเองดีกว่า
เพราะอะไร
เออมีอะไรสักอย่างนึงนะคะที่ทำให้แอฟต้องขอโทษอย่างยิ่ง
ไป
อ๋อเหรอ
ไปผิดที่หมายถึงว่า
ถูกถูก
ไปผิดไปผิดโรงแรมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไปผิดที่แบบนัดนัดแบบว่าทานข้าว
ทานข้าว
แล้วก็คือ
ใช่นัดทานข้าวแล้ว
ไปผิดที่
ไม่ไม่คือคือเดทแรกไม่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 ได้ไปโรงแรมนะหมายถึงว่าไปร้านอาหาร
ก็
ไม่ก็คือร้านอาหารมันอยู่ในโรงแรมไง
เอาอีกอ่ะ
นี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนนท์
เข้าใจผิดครับ มันเป็นร้านโอมากาเสะร้านโอมากาเสะใช่
แหมนี่ก็คิดไป
เออเขาลอกคอบไงเขาลอกคอบเออ
เอางี้มันเป็นโอมากาเสะที่มันอยู่ที่โรงแรมเอราวัณแล้วเอราวัณมันมีสองสาขาใจเราก็คิดว่าเอราวัณพระพรหม
อ่า อ่า
ตรงนี้เราก็ไปเลยผิดสาขา
ผิดสาขาเขาก็รอนานเลย
อ๋อใช่ค่ะเป็นชั่วโมงวันนั้นวันศุกร์รถติดฝนตก
สองชั่วโมงครับ
โหก็หมดรอบเลยนะโอมากาเสะก็จบแล้วนะ
ก็
ก็หมดรอบเลยอ่ะ
คือมือนั้นเป็นมือที่ผมแบบว่า เออ แบบคือก่อนหน้านี้เวลาผม hang out กับพี่เขาก็แบบเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเองอะไรอย่างนี้มือนั้นเหมือนเลี้ยงอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เนื่องในโอกาสอะไรสักอย่างพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยง
ค่ะ อืม อืม
ผมก็ไปตัวเปล่าเลยมือนั้นจริง ๆ มือนั้นผมไปตัวเปล่าเลยผมแบบโอเคได้เพราะถ้าเกิดมีกระเป๋าตังค์ปุ๊บผมจะรู้สึกว่าต้องต้องควักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปตัวเปล่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนั่งไปสองชั่วโมง
อ่า อ่า ค่ะ ยังไม่มา
เอาละอาหารก็สั่งแล้ว เอาไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เป็นเข้าที่แรกเลยเนี่ย
อ๋อ แล้วอุ๊ยดีชอบ insight อะไรอย่างเงี้ยด้าชอบเล่ายาวได้ไม่เป็นไร <laughs> แล้วได้ไงพอไปถึงปุ๊บ late สองชั่วโมง
เออระหว่างนั่งรถไปก็ยังคิดว่าเอ๊ะจะเอาไงดีจะไปหรือจะถอยดีหรือจะหรือเราจะ
อุ้ยมีจะถอยด้วยเขารอแล้วสองชั่วโมง
ใช่ เออโทร
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเป็นยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันใน
อ๋
ไม่
เชิงนั้นเหมือน
อ
ยังไม่ได้แบบสนิทกันมาก
เหมือนนัดเดทกันเฉยๆ
มันไม่เรียกเดทหรอกค่ะเออ
เหมือนนัดทานข้าว
ข้าวใช่
อืมแล้วพอ
ค่ะ
late ไปสองชั่วโมงพอไปถึง พูดว่า
ว่าอะตอนแรกกำลังเลงว่าจะไปหรือจะถอยโทรถามที่บ้านเอาไงเอ๊ะหรือเราถอยแล้วเราชิ่งเลยดีกว่าว่าเราไม่รู้ว่าจะไปเจอหน้าเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาไม่ได้เดี๋ยวที่บ้านบอกไม่ได้เรานัดไม่ได้น่าเกลียด
อืม ค่ะ อืม ก็เลยต้องไป
เลยไปพอไปถึงก็เลยแบบก็ต้องสู้หน้าเขานิด
แล้วพูดว่า
ก็ไป
ด้าไม่ลืมนะโอ้
ไม่ลืมไม่ลืมเนี่ย รออยู่เลย รออยู่เลย
เขาจะเนียนแล้วเมื่อกี้พี่เขาจะเนียนข้ามไปแล้ว
พูดว่าพูดว่า
เอาไปถึงแล้วก็เป็นแบบว่าเออจำได้อ่ะก็เป็นช็อตเดี๋ยวดึงเสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษค่ะ
เขินอะแล้วตอนนั้นอะพอเขาบอกว่า ขอโทษค่ะ
หายเลย อันนี้ผมพูดจริงหายเลย คือคือน้ำเสียงพี่เขามันมีความแบบ
อืม
อ่า
แบบเมื่อกี้แบบมันพอเราเป็นแบบ ผู้ชายพอได้ยินเสียงหวานๆปุ๊บหายเลย
ครับ
ไม่ไม่ใช่เสียงอย่างเดียวนะคือคำนับลงไปแบบ
โอ๊ยขอโทษค่ะ
เสร็จแล้วก็เข้าไปคำนับเชฟอีกทีนึง
วันนั้นไม่โกรธพี่แอฟเลย
ก็ก่อนก็ขอโทษปุ๊บก็หายเลย
หมดเหรอ
ตอนนั้นถามจริง ก่อนที่เขาจะขอโทษโกรธไหม
โกรธโกรธ
เพราะ late สองชั่วโมงอะเนาะรอนานมาก
สองชั่วโมงใช่
เออ
แล้วแล้วตอนโทรมาบอก จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว้า
ถึงแล้วไงแล้วลงไปแล้วด้วยก็ถามอ้าวแล้วอยู่
ถึงแล้ว จริง
อ๋อ
ไหน
ถึงผิดที่
อ๋อ ผิดที่
อ๋อเพราะผิดที่มาแล้วต้องใช้เวลา
ใช่ใช่
แต่พอขอโทษหายเลย
หายเลยใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นข้อที่สองกันต่อ เดี๋ยวให้ลบคำตอบแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไงวันนี้เราแบบเหมือน feel งาน meet and greet เหมือนกัน โอเค ไปที่ข้อที่สองเดี๋ยวให้แต่ละคนลบคำตอบก่อนนะคะ ข้อที่สองคำถามถามว่า ถ้าอีกฝ่ายเหนื่อยมากๆ จะทำอะไรให้รู้สึกเขาดีขึ้น สมมุติถ้าแอฟลองคิดดูสมมุติว่าถ้านนท์ทำงานเหนื่อยมาก เราจะทำอะไรให้อีกฝ่ายดีขึ้น สมมติวันนี้พี่แอฟงานแน่นมากเขาเหนื่อยมาก นนท์จะทำอะไรให้พี่แอฟรู้สึกดีขึ้นโอ้ยถามจริงจัง <laughs> ตอบเล่นๆก็ได้ เขียนได้เลยค่ะคุณแอฟ มีการแอบมองแอบมอง มีแอบด้วยนะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้พี่แอฟมอง ใช่คำตอบไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่ สนุกพิธีกรสนุกมาก แบบเหมือนฉันเป็นป้าข้างบ้านอ่ะเข้าใจปะ เหมือนป้าข้างบ้านแล้วแบบเด็กสองคนเราพ่อแม่กลับบ้านอ่ะแล้วป้าข้างบ้านแบบชวนคุยอ่ะแอบคิดนานมากแอฟเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยแอฟคิดไม่ออก ไม่ให้ด้าดูด้วย <laughs> โอเค อ่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอฟจะทำอะไร โอเคเสร็จแล้ว และถ้าแต่ละคนรู้สึกเหนื่อยอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไร ให้เขารู้สึกดีขึ้น เปิดป้ายเลยค่ะ <laughs> ชวนไปหาพี่ด้าเหรอ <laughs> พาไปกินข้าวทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าไดีนเสียงหัวเราะ
เพราะว่าแอปหัวเราะแบบนี้ไม่ได้
ไม่นนท์ก็จะงงว่าเป็นบ้าหรืออะไรใช่ปะ บอกว่าถ้าอีกฝ่ายเหนื่อยก็คือไปไปหาดาด้ากัน
หายเหนื่อยแน่นอน นะ
ส่วนนนท์บอกว่าเดี๋ยวพาพี่แอฟไปกินข้าว
พาไปกินข้าวครับ
อย่างอย่างแอฟนี่คือแบบสมมติว่าถ้าเหนื่อยๆพอได้ไปกินข้าวหายเลยไหม
ของหวานแล้วกันถ้าพาไปกินของหวานฮะ
จริงไหมว่าพาได้กินอะไรแบบหวานๆหายเหนื่อยเลย
ใช่ค่ะอ่ะถ้าเกิดจะแบบหายแน่ ๆ จบแบบว่า happy แน่ ๆ
อืม
ต้องพาไปดูหนังแล้วมีป๊อปคอร์น
อุ้ยวัยรุ่น
ไม่รู้
เราเราเป็นวัยรุ่นเราเป็นวัยรุ่น
ไง ไง
เป็นเป็นคำที่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
subtext เยอะ
เออเดี๋ยวคุณช่วยแปลหน่อยเขาหมายความว่ายังไง
ก็ดูหนังไงไปกินป๊อปคอร์นน่ะน่ารักน่ารักมาก
เดี๋ยวนะคะ มันฟังดูไม่แก่จนเราพูดคำว่าวัยรุ่น
น่ารักไง แล้วมี moment นี้ไหมสมมติว่าทำงานกันมาเหนื่อยๆพาไปทานข้าวไปดูหนัง ซื้อป๊อปคอร์นซื้อขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ก็ประมาณนั้นใช่
อืมเขาจะรู้ว่าแบบเออแค่นี้ก็แบบ happy แล้ว บางทีก็เป็นหนังที่ไม่ได้อยากดูมากแล้วนะ แต่ว่าชอบชอบ feel แบบ
การ
ดูหนังแล้วก็
ดูหนัง
ผมชอบ feel ดิ
นั่งทานป๊อปคอร์นไปด้วย
เพราะว่าดูแป๊บนึงก็
หลับ
เราก็จะไม่ยอมรับว่าตัวเองหลับก็ไม่เข้าใจ
จริงป่ะ
ดูอยู่ดู
แล้วเคยไหม
แล้วผมหลับเร็วมากหลับเร็วผมไม่เข้าใจว่า
ต้นเรื่องหลับเลยเหรอ
ดูอยู่ คือไม่รู้จะพูดดูอยู่ดูอยู่
เราตลกเป็น topic ที่ทะเลาะกันบ่อยมาก คืออันเนี้ยเขาก็จะบอกว่า เอ้ยถ้าเหนื่อยก็แบบก็กลับบ้านนอนคืออยากให้แอฟพักผ่อนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ไม่ไม่เหนื่อยไม่ง่วงไม่ง่วง
อยากดูหนัง
เมื่อกี้เขาถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็แบบอุ้ย
พระเอกทำอะไร ไม่ก็อย่าง
แสดงว่าเป็นคนชอบแบบบรรยากาศอยู่ในโรงหนัง
ใช่ชอบมากค่ะแต่ว่า
แบบเอาไว้นอนเหรอเอาไว้นอน
ว่าหลับตลอด
ทุกเรื่องไหมทุกเรื่องไหม
เกือบเกือบทุกเรื่อง
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเขาเขาจะดูทั้งเรื่องเลย ถ้าวันนั้นผมหลับ
อ๋อ เป็นการแก้แค้น
ใช่
แล้วเช็คไหมเช็คไหมพระเอกทำอะไรนางเอกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ต้องเช็คผมยอมรับว่าผมหลับ
แต่แอฟไม่ยอมรับ ถ้าหลับปุ๊บไม่รับ
ไม่ไม่ดูดูอยู่
ค่ะน่ารักมาที่ข้อ 3 กันบ้าง ข้อ 3 เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ ข้อ 3คำถามถามว่า ถ้าอีกฝ่ายอีกฝ่ายนะ ติดอะไรมากที่สุดในชีวิตประจำวัน แอฟคิดว่านนท์ติดอะไรมากที่สุด เออแบบอะไรที่มันต้องพกทุกวันในชีวิตประจำวันสิ่งนี้ขาดไม่ได้ หรือแบบ แล้วนนท์คิดว่าพี่แอฟอะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย คิดว่าอะไร
เอ๊ะ อันนี้คำถามขายของหรือเปล่า
แล้วแต่แล้วแต่ ลุ้นนะคะ ครั้งนี้แอปสิอ่ะเขียนเสร็จก่อนเลย แสดงว่ารู้ มั่นใจด้วย โอเค พร้อมแล้วนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเปิดค่ะ ครีม Dr.Jill Advanced Cream และมือถือและ
ปีหน้าเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวทำไงอะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงเก่งมาก แอปเปิดเลยค่ะแอป โอ้ ย คนข้างๆเฮ้ยเขาก็มีแบบตะมูตะมีเนาะอะไรอย่างงี้อะทำไมถึงคิดว่า นนติดคนข้างๆมากที่สุดคะขาดไม่ได้
คิดคิดเข้าข้างตัวเองค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรคิดว่าทำไมมั่นใจไหมมั่นใจว่าเขาติด
มั่นใจค่ะ มั่นใจค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แนะนำสิ่งดีๆให้ค่ะ
นี่ทำทำไมถึงคิดว่าพี่แอฟเอ่อขาดไม่ได้เลย Advanced Cream ของดรจิวแล้วก็มือถือ
ออกมือถือก็แน่นอนอยู่แล้วนะส่วนน้องเจอ Advanced Cream นี้ก็คือเห็นทุกวันในกระเป๋า
อืม
คือแทบจะเป็นครีมตัวเดียวเลยที่เห็นในกระเป๋าอะครับ คือมันก็เลยชัดเจนมากๆเลย
อืม แล้วคนข้างๆอะ ชัดเจนไหม
ชัดเจนเหมือนกันครับ
เฮ้ย
ชงเก่งมากเลยครับผม
happy เนาะ
เธอทำไมฉันเขินเนี่ยเหงื่อแตกไปหมดแล้ว หาเลยนะ หนูก็เขินค่ะ ต่อไปข้อสี่เลย ข้อสี่คำถามถามว่า นิสัยอะไรของอีกฝ่ายที่คุณชื่นชอบ มีห้าข้อ นิสัยอะไรของอีกฝ่ายที่คุณชื่นชอบ เสร็จแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวรอให้แอฟเก็บปากกาก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เปิดค่ะ จริงใจ take care ทุกคนดีมาก ๆ โอ้ย เล่าเหตุการณ์นนท์ก่อนเลยทำไมชอบนิสัยของพี่แอฟที่เป็นคน take care ทุกคน
อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมแบบ รู้สึกว่าตัวผมอะส่วนตัวทำไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าไม่สามารถทำได้ดีเท่าพี่เขาเลยหมายถึงว่าความ sensitive ความอ่อนน้อมหรือว่าความแบบแค่อยู่เฉยๆนิสัยบางอย่างของพี่เขาที่มันออกมาธรรมชาติแล้วเหมือนทุกคนก็จะเอ็นดูพี่เขา
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า
อืม
เออ ว้าวมากๆครับผม หรือว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆโอกาสพิเศษไหนๆอะไรก็ตามพี่เขาไม่เคยพลาดจริงๆ แล้วพี่เขาใส่ใจทุกๆคน
อืม ค่ะ
เท่าๆกันหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเอ่อ Amazing มากๆ
อืม ค่ะ พี่แอฟล่ะพี่แอฟเป็นคนจริงใจนนท์เป็นคนจริงใจทำไมถึงประทับใจตรงนี้ เขินอะ
ไม่ทันยกใหม่เลย
ทำไมรู้สึกว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ชอบ
ก็คือเราอยู่กับอะไรที่ คือเขาเรียกอะไรมันมันแอปเจอกับอะไรที่มัน complicate มัน
อืม
มันซับซ้อนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแล้ว เมื่อแอปเจอคนคนหนึ่งซึ่งเขาเขาจริงใจเขามีอะไรเขาเขาพูดตรงเขาอะไรอย่างเงี้ย มันช่วงแรกอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นรู้สึกว่า เออ อันนี้แหละคือสิ่งที่ที่แอปอยู่ด้วยแล้ว happy สบายใจจริงๆแล้วมันเลยทำให้
อืม
happy ในทุกๆมิติอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะปรึกษาเขาเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไร
ค่ะ
สุดท้ายมันกลับไปที่ลึกๆแค่นี้เองว่าจริงใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะปรึกษาเขาเรื่องไหน มันจะออกมาในรูปแบบไหน เราจะรู้สึกว่าเราเชื่อใจจากความจริงใจของเขาค่ะ
อืม ปรบมือเถอะ
คือมันก็แบบฟังดูแบบ
น่ารักมาก
simple มากๆ
เออ แต่ความ simple นะมันกลายเป็นแบบนี่แหละ มันเป็นความรู้สึกดีที่แบบอยู่กันยาวๆได้แล้วแบบสบายใจ แบบนี้โธ่ฉันเหมือนแบบฉันสัมภาษณ์งานแต่งงานเลยอะ <laughs> ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ห้าถ้าต้องเลือกสถานที่ที่จะต้องพาไปพักผ่อน จะเลือกที่ไหน ไม่เหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวรอคุณแอฟนะคะคุณแอฟมีเพิ่มมีเดียวมีเพิ่ม <laughs> เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มได้ เออเพิ่มได้
เอ๊ะผมเยอะขนาดนั้นเลยสถานที่
แอปเขียนเรียงความทุกคน โอเค เรียบร้อยเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วสถานที่ที่จะต้องเลือกไปพักผ่อน คิดว่าที่ไหนเปิดเลยค่ะ ยังไม่จบยังไม่จบไม่ต้องไม่ต้องเรียงความนี่คือเรียงความ กิจกรรมเยอะมากนะคะคุณแอฟโอเค เปิดเลยค่ะ นี่ ของนนท์ก็คือไปต่างประเทศ เลือกที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่แอฟริกา ส่วนแอฟง่ายๆ simple มาก ที่บ้านเลยค่ะ ไปดูหนังฟังเพลงทาดรจิวแล้วก็เล่นเกมด้วย บอกแล้ว
แม่
กิจกรรมวัยรุ่น
ไอโยงเข้ามาได้ด้วย
นี่โยงได้ทำไมถึงแบบง่ายๆ สบายๆ simple เลย
กิจกรรมวัยรุ่นเพราะว่าของเขาไง
จริงๆ แล้วนนท์ชอบอยู่บ้านไหม
ชอบอยู่บ้านครับ
อ๋อ
ผมไม่ชอบออกไปไหนเลย
อ๋อ ถือว่าเป็นแบบสิ่งที่แบบ มันเป็นคือการพักผ่อนจริง ๆ แล้วก็ยังไงอยู่บ้านนนท์ทำอะไรบ้าง ดูหนัง
ดูหนังก็แอปอีกแหละ
เออ
ชอบชอบ
เล่นเกม
ใช่ค่ะก็จะแบบก็เนี่ยค่ะพักผ่อนสบายๆดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดูแลตัวเองอะ
ค่ะ แต่อย่างนนท์ทำไมเลือกไปเที่ยวต่างประเทศ
พี่เขาชอบเที่ยวครับ
อ๋อ
ใช่
ชอบไปต่างประเทศ
ใช่ชอบไปต่างประเทศคือ
ทำไมถึงเลือกสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แอฟริกา
เพราะว่าเพราะว่าพี่พี่เขาเคยพูดกับผมว่าอยากอยากไป แต่ผมบอกว่าผมไม่อยากไป แต่ว่าผมไม่แต่คือคือผมว่าผมมันไม่ชอบเที่ยวแต่ถ้าเกิดพี่อยากไปโอเคผมไปผมไปที่ได้อะไรเงี้ย
แต่ว่า ยายอ่ะคุณซีเขาจะพาไป
อะไรนะ อ๋อไปไปได้ครับ
ว่าอยากบอกว่าไม่อยากไปสิแอฟริกาค่ะ
เอ้ยชอบตรงที่แอฟริกานะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าถ้าพี่แอฟเขาจัดทริป เราแต่จริงๆแล้วถามจริงว่านนท์เป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่า
ไม่ชอบเที่ยวไหนเลยดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แบบว่าจะในประเทศต่างประเทศคือผมแบบคือคือถ้าจะชอบเที่ยวคือต้องว้ากไปแล้วอะหมายถึงว่าคือผมไม่ชอบการแพ็คกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเออเออมีนะที่แบบไม่ชอบแบบจัดกระเป๋าแพ็คกระเป๋ามันรู้สึกแบบ
ใช่ใช่
วุ่นวายอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็ไม่ต้องแพ็คด้วยได้ไปไปแต่ตัวเลย
โอ้ไม่น่าดี
ได้ไหม ค่ะอย่างอย่างแอฟชอบการท่องเที่ยว
ใช่ใช่ค่ะ
อืม สถานที่ที่แบบไปส่วนมากไปที่ไหนกัน ถ้าสมมติว่าจะต้องเป็นทริปประจำประจำแบบ ประจำปีที่แบบครบรอบอ่ะสมมตินะ แล้วจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศกัน
เห็นไหมเห็นไหมเขาต้องมีทริปประจำปี
เออ
ก็ไม่ได้ติดอะไร
อ่าได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
อ่า
จริงๆไปไหนก็ได้ค่ะเพราะจริงๆไปกับเขาก็แบบง่ายเขาสบายสบายไม่เหมือนเขาเป็นคนสบายสบายไง
อืม
เออ
แล้วส่วนมากเวลาสมมติถ้าจัดทริปไปต่างประเทศ ใครเป็นคน plan พวก itinerary จะไปที่นี่นะจะแวะไปนี่อะไรเงี้ยใครเป็นคนทำ
ส่วนใหญ่แลนด์มาร์คผมจะเป็นร้านอาหารมากกว่าครับก็ก็จะเป็นผมที่แบบหาร้านอาหารมาแต่ว่าถ้าเกิดพี่เขาถ้าเป็นที่สวยๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพี่เขาเสนอมา
อ่า อืม อืม ส่วนมากจะเป็นการคุยกันมากกว่า ถ้าจะเป็นทริปต่างประเทศโอ้ยวันนี้เราแบบได้ความน่ารักอ่ะเป็นความแบบอบอวลอ่ะ
อุ้ยแต่แชร์นิดนึงได้ไหมตอนเราเคยไปทริปไปเกาหลีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออเขาเขาจะเป็นผู้ชายผู้ชายอ่ะคือของจะน้อยใช่ไหมไม่เหมือนเรา
เออแล้ว เออเออจริงจริงอย่างแอปไป
เวลาเราไปแบบ
สามวันกระเป๋าใบเท่าไหร่ ใหญ่ไหมกระเป๋าไซส์ใหญ่เลยไหมสามสี่วัน
กี่วันไม่ใช่ประเด็นยังไงก็ไปใหญ่ แล้วคือคือต้องต้องพร้อมต้องครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเป๋าเครื่องสำอางจะใบใหญ่อะไรเงี้ยแล้วคือพอเข้าน้ำแบบฮะของนนมีแค่นี้เองเหรอคือเรารู้สึกแบบอุ้ยเกรงใจอะถ้าเราจะแบบกางของออกมา
อ่า อืม ของเราเยอะมาก
อืมเขาก็จะมีแบบน้อยๆของเขา
อืม
moisture ก็เนี่ยค่ะ Dr.Jill Advanced Cream จริง ๆ นะเขาไปเกาหลีด้วยกระปุกเดียวจบ
แค่นั้นเลย
ไม่มีอย่างอื่น
แล้วเอาเสื้อผ้าไปกี่ชุดสมมติไปสามวัน เออ
อ๋อสามชุดสิฮะ
ก็แค่นั้นเลย
สามชุดสิ
แอปล่ะ สมมติไปสามวันเอาไปกี่ชุด
เพราะ เราไม่เราไม่มีทางสามารถสามชุด
แต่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 สามชุดของผมจะเป็นเหมือนกับก็เสื้อยืดสีขาวสามตัวอะไรเงี้ย
แล้วก็กางเกง
แล้วก็กางเกง
แค่นั้นแต่ตัดภาพมาที่แอปสมมติเราไปเที่ยวสามวัน
นะฮะ
อะจริงๆแอฟก็เป็นคนเสื้อผ้าไม่ได้เยอะค่ะ แต่ว่ามีอุปกรณ์เยอะ
ค่ะ อุปกรณ์อะไรอย่างเช่น
ก็ทุกอย่าง
แบบ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลแบบว่า
อุปกรณ์
ผิวหน้าผิวกายผมอะไรเงี้ยเราเป็นคนเป็นคนสุดท้ายเวลาเราไปเที่ยวบางทีเราก็อยากจะไปช็อปไปลองของแต่ยังไงแอฟก็จะเอาของที่ตัวเอง
ของของเยอะ อ่า
happy และมั่นใจว่าใช้แน่ๆเนี้ยไปด้วย
อืม อืม โอ้ไหนจะได้เป่าผมไหนจะหวีไหนจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
เอ่ อ
แต่ต้องบอกอะอย่างสมมติไปทริปเกาหลีอะจริง ๆ ใครไปเกาหลี ใคร ๆ ก็อยากไปลองช็อปของ skincare เขาเยอะมาก
ใช่ ค่ะ
แต่เราสองคนไม่นอกใจนะคะ
นี่ เพราะว่าทั้งสองคนมีอะไรคะ
มี Dr.Jill Advanced Cream ค่ะ
เอ้ย น่ารักมาก ๆ อย่างแชร์ประสบการณ์หน่อย อย่างเกาหลีเนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนผิวแห้ง อย่างเกาหลีช่วงหน้าหนาว ไปปุ๊บแบบบางคนถ้าผิวแห้ง ผิว sensitive คือมันจะแบบแตกๆ เป็นขุย ใช้ Dr.Jill แล้วเป็นยังไง แชร์ประสบการณ์ตอนไปเที่ยวเกาหลีหน่อย
เอาประสบการณ์เรียวๆเลยนะหน้า
ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาเลยแล้วรู้สึกว่าโชคดีมากๆ ที่เราใช้ Dr.Jill Advanced Cream ก่อนก่อนหน้าที่จะแบบเออมีทริปไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องแบบสดจริง ๆ แล้วล่ะ
อืม
คือไปช่วงที่หนาวมากแบบหิมะตกแบบ
ติดลบมาเนาะ
ลบติดลบเยอะเลยอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
มันแต่งหน้าไม่ได้ไม่ได้
อืมจริงๆ
มัน
มันแห้งมาก
มันแห้งมากแล้วก็เป็นความแห้งที่พอหิมะตก มันเปียก
อืม
คือมันแต่งหน้าไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผิวหน้าไม่ดีจริงอะก็เสร็จเลยก็น่าจะแบบฟ้องกันไปเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือไม่มีปัญหาเลย
อืม
วันรุ่งขึ้นตื่นมาหน้าเราก็ไม่แห้งไม่ลอกเลย
อืม ก็ถึงบอกว่าตัวเนี้ยสารสกัดคือจัดเต็มจริง ๆนะคะ เพราะว่าตัว Advanced ตัว Dr. Jill Advanced Cream เนี่ยอย่างที่บอกว่าสารสกัดเขาก็สามารถลดเลือนริ้วรอยได้ แล้วก็มีสารสกัดที่เน้นให้ความชุ่มชื้นกับผิว พิสูจน์มาแล้วขนาดไปเกาหลีอากาศติดลบ ไม่แห้ง ยังให้ความชุ่มชื้น คือตื่นมาผิวมันจะฟูๆอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมเอ๊ะอ่าสำหรับแอฟเอง
ใช่ค่ะ อย่างที่เขาเรียกว่าผิวอิ่มน้ำแอฟก็เลยอ๋อ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืมค่ะ เอาล่ะ ช่วงสุดท้าย งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าตัว Dr. Jill Advanced Cream ในมุมมองของพี่แอฟเป็นยังไงบ้าง เขินเขินคือแต่ละคนก็จะแบบแอฟจะโยงเก็บกับนนท์หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยเออในความรู้สึกแอฟเลยสำหรับตัว Dr.Jill Advanced Cream เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเอาสั้นๆคือตอบจบครบทุกปัญหาผิวค่ะ
อืม ง่ายๆ สั้นๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเอาชัดๆเลยนะคะ ถ้าในวัยแอฟอย่างที่บอกค่ะคือ เรากังวลที่สุดแหละเรื่องของริ้วรอย แล้วจริงๆ
อืม
ทุก ๆ ปัญหามันสัมพันธ์กัน เช่น ผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ผิวขาดความชุ่มชื้น เมื่อก่อนตอนเด็กๆแอฟไม่ค่อยสนใจนะ มันฟังดูแบบก็แค่ผิวแห้งแล้วเราทำไม
อืม
แต่พอเราโตขึ้นรู้เลย พอผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น ริ้วรอยต่างๆ จะฟ้องขึ้นมา
ใช่
แล้วอะไรก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
จริง
ถ้าคุณสภาพผิวไม่ดีอะไรก็ช่วยไม่ได้ ถ้าคิดว่าการแต่งหน้าจะช่วยได้ คิดผิดมากๆ เพราะว่าการแต่งหน้านั่นแหละ ยิ่งแต่งหนาเท่าไหร่ ยิ่งฟ้องริ้วรอยต่างๆ
ใช่
มันจะยิ่งยิ่งฟ้องชัดขึ้นนะคะ
จริง ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราต้องกลับไปที่การดูแลผิวให้สภาพผิวนั้นดีที่สุด มีปัญหาน้อยที่สุด แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ Dr.Jill Advanced Cream เหมือนแอฟค่ะ อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วจะรู้เลยว่ายิ่งใช้ยิ่งผิวดีขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ อยากให้ทุกคนสัมผัสจริงค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะความกระจ่างใส แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ลดเลือนลงอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะ ในความคิดของนนท์ดร.